เอากล่าวทักทายสวัสดี สวัสดี FC สบายดีตอนเช้าๆนะ วันนี้อ้อไฮอ้อโซนทุกคนเลย ไปหาเก็บมันก่อน ถอนไว้ตั้งแต่ 5-6 มื้อละ นี่มันแห้งข้าโหข้าเงามาโหลดปะนี่ จะได้ไปเครือไปค่อยมันกับเต็ดเอานี่ เบิ่งช่วงฝนเคยจะตกนี่ จ้างเขาไปเก็บซอยมานี่ สองสามคน อันนี้ผู้พากับขี้ตมมาเนาะ นี่หมดนะ ไปได้ ไปได้ อ่ะ จะได้ออกเดินทาง เพราะฝรั่งก็ไปนำ เดี๋ยวเดินนี่ เดี๋ยวหมดสิ้นเดินนี่พาเพิ่นไปหาแล่นอยู่ป่าทุกคนเลย ไปหาล่องเบิ่ง เริ่มเป็นขี้เหือนว่าโรคผิวหนังนะฮะ
ยังไอ้ต้นก็แม่มัน
นุ้ย
ไปขึ้น
จะได้โหยไปน้ำ
บ่เอาลูก
เอาลูก
มีเอาลูกเออ
เกลียวไปน้ำเดียว
บ่ มีเอาลูกเออ
ชื่อแม่นะผู้ว่า มีใบบ่
หาน
ตอนนี้ 7 โมงปลายทุกคนเลย แต่เป็นเริ่มสูงแล้ว แต่มันก็แดดมีแห้งไปเลยตอนเช้านี่ อาจจะแม่นตอนแรกนะ แดดเอาอะ ไปเบิ่ง ไป ออกเดินทางแล้วบัดนี้ ไปก้นมัน เอา มาฮอดสวนมันแล้วทุกคนเลย เฮ้ย สาวลาน่ะ เฮ็ดเพิ่นนาน
เฮ็ดเลย
จะรถไปหบงไม้ ไม้ว่านี่ เออ ผู้พาเพิ่นเอา เอามานอน นี่มันเมย มันแมบเลย
เอาหน่อยเหรอ ยาว
มันเก็บไปก่อนทุกคนเลย เก็บกองไว้ ตอนแรกยังพัน นี่ควาย ควายหักนะโหมันยั่งอยู่เลย อยู่พื้นนี่เลย ควายเขาหักมัน แต่โหน้อย แม่มันแห้งมันหรอบ่ แห้งข้าเงาหรอบ่ เก็บแล้วก็ไปขายเลยเขาซื้อ กองแบบนี้แหละ แล้วยังมาพันอีกตำลัง แต่นี่น้ำจืดมันโป่งไหมนะนี่ มันก็คือว่าแล้วโหไม่ได้ง่าย ช่ำดำผาดำมีดทุกคนเลย มันต้นลายนะมันจะช่ำนี้เลย คือว่าอะไรมันจะได้เชื่อผูอยู่มัน มีแต่ฝั่งนี้มีแต่กำไรแล้ว ทุนนี้ได้แล้ว ขาไทยนะ พอฝั่งนั้นก็ได้แล้วทุนนะ ชวนฝั่งนี้มีแต่กำไรมีแต่เฮ็ดแห้งขาย ขายเป็น โหนี่ก็ หมูมีผู้ซื้อทุกคนเลย แถวคอยนะ เดี๋ยวเฮ็ดมันแห้งมันเส้นขาย อากาศนี่มื้อนี้ไข่แน่ เย็นนะ หักอยู่ ลูกเงาเลยตัวนี้ เงานี้ได้ ຕື່ນລະ ບໍ່ຊາລາ ເພິ່ນຕື່ນໄວກັນແລ້ວລູກ. <laughs> ເພິ່ນນອນອູ່ນີ້ທຸກຄົນເລີຍ. ແດດສ່ອງນະ ລົມພັດເຢັນທີ່ແລ້ວມັນຍັງຢູ່. ຍິ້ມລະ ຍິ້ມຫວານເດ້ ຍິ້ມຫວານເດ້ FC ເບິ່ງເດ້ ຍິ້ມ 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 ຍິ້ມ. ໄດ້ຫຼາຍກອງເຕີບ ກອງເອັດກອງມາໃຫຍ່ນະ. ຕອນແລງຊິມາພັນເອົາແຕ່ເງົາມັນ.
ตำเด้อแม่บอกว่าใกล้กินเม็ดละ
ກິນໄປເລີຍ ຮະ?
ໄກ່ກິນເມັດກະປຸ້ນ.
ໄກ່ກິນໝົດລະ ຂ່າວແຕ່ບາງທີຢູ່.
ໄກ່ກິນມີຕຳ ໄກ່ນັ້ນແຫຼະ ໄກ່ນັ້ນແຫຼະ.
ໂຫ ໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່? ເປັນໄດ້ກຳໄລຢູ່ບໍ່?
ເປັນຕາປັນເລີເລີຍ.
ລົງອີກລະເຂົາເອົາ ໂລ 2000.
ຄືມີເຮີເຂົາລະລາໃຊ່ <laughs>
ມັນແຫ້ງໂລ 2000 ປະມານຢູ່ 3 ບາດປາຍ ເປັນເງິນບາດກະ
ພື້ນຫົວໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ ມັນຕົ້ນນີ້ນະ.
ໄດ້ກະຕື່ນລະ ມັນນອນພື້ນຫັ້ນແດດສ່ອງມັນ.
ຫຍ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຊ ຝຸ່ນປຸຍກໍບໍ່ໄດ້ເຊີ.
ຄົນດຸເຮັດນັ້ນລະ ຜູ້ໃດຢູ່ນີ້ເດີ.
ມຶງມີຕາຍກໍຕາຍ ມຶງມີຕາຍກໍຢ່າ.
ເອົາດິ ງັດໄປງັດແຖວຄືອີລາກ່ອນ. ເອົາ ຄອຍກະຂຶ້ນມາເທງທຸກຄົນເລີຍ ເອົາແພວ່າເພິ່ນຂຶ້ນມາ ແດດຮ້ອນ ຂຶ້ນມາໃຫ້ຢູ່ໃຫ້ກິນທ່າເຂົາເຈົ້ານະ. ແຕ່ແມ່ຜູ້ພາເພິ່ນພາເຂົາເຮັດອີກປະມານ 30 ນາທີກໍໜ້າຈະພາເຂົາຂຶ້ນມາໃຫ້ກິນອັນນີ້ແຫຼະນີ້. ຊີ້ນນະ ຊີ້ນໝູກັບຊີ້ນງົວປົນດຽວ ເຮັດເຊັດດາດເອົາທຸກຄົນເລີຍ. ມີເຄື່ອງພຸ້ນເລີຍ ດາດກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ພໍແລ້ວ ດຽວລົງໄປດາດເອົາ ດາດກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງ.
ความอยู่ไม่ได้กินนั่นแหละ หอมเลย หอมแล้วหอมแล้ว มีปีงอีได้ ปีงขึ้นไหมผู้พาเพิ่น เพิ่นคลำโง่ ปีงชิ้นหมู
ออกทางนี้นะผมสนใจ
อันนี้น่าจะพอแล้ว ยังแต่ปีกนะ ปีกอะ
ง่ายจะเจอเนาะ แม่งแน่นจะตำ
ยังแน่มาตำห้องนะ พูดได้ร้ายใช่มันตำแซ่บบ่ ตำให้เขาตำ คือ คนมาซอยงานตำมากิน <laughs> เจ้าของโซนตำมีแซ่บ ผู้เลือกตำแซ่บนะ
แม่
เอาอันนี้ตำให้พอตำได้เขาเนี่ยมาตำเขาจะตำมีแซ่บ
เสริมเสริมเกลือ เสริมตาลแล้วมั้ง เสริมตาล
นี่
เสื้อมดเรามีเสื้อมดกะเขาลงกันละ
ให้ผู้ตำมาได้กิน
ตายแน่กระท้องแล้วผู้ตำมา
สองไมโครละ คือปลากระป๋องสามไมโครเห็นก็ซื้อแซ่บเลยสามไมโครเลยซื้อ
สองไม่โค สองไม่โคนึงได้
สี่ชั้นจะโก้เว้ย
ยังไม่แล้ว ยังมีแล้วจ้า
มะนาวกับพ่อมีอยู่มะนาวกัน
เด้เสื้อนี่ดึงมันเลย
หลายอีน้อง
โคซีนกับดาดก็ได้สองถ้วย
นั่นน่ะ
นี่ซีนทั้งโหมันทั้งมันดอก
ขึ้นครับ
หมางวาดนี่ขึ้นมันจะชุงละ
น้องมาซิมดูน้องไทยป่าอันนั้นน่ะ
พูดตามว่าแซ่บก็แซ่บเลย
เยอะน้องพูดคือเราจะกินข้าวนะ
โอ้ยมีกติ
โอ้โถ้ย
แบบว่า ติดแล้วแบบนี้
เป็นบางติ๊บบ่เป็นซื้อกุกเสาอันบ่ ถึงว่า ทำพวกกันถึงบ่
เรื่องนะ มีถ้วยแบ่งไป เอาแรกเอาไหม
ใช่บ่ อืม
แม่ของยาวตำหู
แซ่บบ่
เที่ยวกับแม่เล่นๆเท่าไรเงินบ้ายแล้ว เมื่อวานไปยังเมื่อเขากิน กินหมดแปดเลยเมื่อเร็ว
ให้นี่เฉยสบายไม่เสียยา
4 เดือน 5 เดือนเนี่ย
แบ่งไว้ แบ่งไหม หลายคน แบ่งครึ่งนึงรถ
โอ้แล้วนะ
อยู่ภูผานี่กะ กินว่าภูผากระปอมนะ
ลืมแล้วนะ
ก้อยกินแมลงบ่ นี่เลยจ้ะ
มาขายว่ะ
เนาะ
ดีมันเลยแซ่บเลย อันนี้แซ่บเลยมึงกินน้ำมันเยอะอยู่
เอาพ่อเจ้าเขาบ่แนมเพิ่น <laughs> เออแนมกินกินอื้อแนมเด้อ ถึงนั้นก็ฮอด5 โมงแล้วนี่กินข้าวยากก็5 โมงแล้ว <laughs> อย่าขึ้น4 โมงโลด เช้านี้เด้กินข้าวอิ่มละ บ่ บ่เลยข้าวติดข้างอยู่
<laughs> เคยแต่งก็มี
เรื่องนี้นะ นี่ก็ปอบมาของนะ จักโตนะ
ตก
ก้อยแมลงบ่
วอด
ก้อยเชื่อมโมงเลย
วอ
เฮ้ยเลยจ้ะ
นั่งก็โก้เลยล่ะ
ลาบเมาจ้ะ
บ่
โค
ได้ขาย
บ่
แล้วเงินก็เฮือคู่มือ เช้านี่ก็เฮือมาหายกะบางต้นไม่ได้เก็บสกก มาก้อยแทนเงินเช้านี่แหละ มันต้นไม่ได้เก็บเด้
ตกตู้
หมดนั่นล่ะ
อ่ะเก้ย <laughs> เผื่อว่าเยอะ
เอ อ บ่
เอ้ยนั่นนั่นนั่น
กินข้าวกินไปแล้วทุกคนเลย แต่ตอนนี้นี่ขึ้นมาพักกันนั้นละ ลงไปเฮ็ดวิกินข้าวกินน้ำลงไปเฮ็ดวิเก็บมันคือเก่านะ แต่เขาเก็บเท่าแล้วเก็บแล้วแล้วก็ พัน เอาโหมันเอาแต่เงามันนั่นแหละ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเธอไม่ไปว่าพัดลมพอขึ้นแล้วยกหนึ่งตอนนี้นี่15 โมงแล้ว15 โมง 5 นาทีเอาเพว่าแทนเพื่อน เป็นเดียวทุกคนเอ้ยฮอน ลาพี่ จ๊ะนี่พี่เอ้ย <laughs> อยู่ผมไหมพี่ได้อยู่เทงแดดฮอนมันเอา พี่ นี่ มาพันโหมันก่อน ขำละได้ มืออื่นได้รถหนึ่งก็เอา เพราะว่ามืออื่นมีเวต่ออีกทุกคนเลยขนหินต่ออีก เพิ่นสั่งมาแล้วก็ขนหินอีกมีพ่อประมาณคุ้มละ5 รถนะมืออื่นนี่ เอาคุ้มละ5 คัน พอดีเลยเที่ยวเดียวขนหินขนไปแล้วมาเก็บมันต่อมืออื่น เน่ามันบ่ นี่ดำแน่นอยนึงละหลายมือละ ต้นกะพันได้หลายหลายเติบได้อยู่ประมาณอยู่2รถ เอาพันเอาแต่เงามันนี่ก็ พากันเมื่อแล้วบัดนี้ ปัดแต่คำแล้วปัด เย็นเนาะคือตัวแรก
ตอนแรกนะเพิ่งเข้าหอมตอนแรกนะ
<laughs> แดดมาแดดอันนี้ปัดมันคึ้มแบบฝนจะตกเลยไปนะ มันจอดไม่ได้แล้วใช่ไหม
เป็นละเป็นดีเลย คะแนนมาได้ปะคะแนนได้เล็กอันนี้
ไปเมื่อ
เมื่อว่าเสียไม่ที
เอาจังใดก็เดินทางเมื่อก็ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ ก็บ่มีผู้หลายเดี๋ยวสิเอาจบเบิ่งคลิปนี้ก่อน คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอได้ไหม